ชานนท์ คนบ้าบอลสวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันพุธที่ 23 สิงหาคม 2566 นะครับก็ยังอยู่ในศึก ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้ คัดกันมาครบเลย 3 คู่นะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับจัดกันไปแค่ 2 เองนะก็ผิดพลาดกันไปบางคู่บางตอนนะครับคู่ที่เราไม่ได้วิเคราะห์เนี่ยก็ นะครับโดนไปนะส่วนคู่อื่นค่อนข้างเป็นไปตามผลที่เราวิเคราะห์กันพอสมควรเลยนะครับก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อนะครับ ปรึกษาหารือนะครับหรือว่าอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมเข้ามาก็จัดกันเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก่อนอื่นนะครับสรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับโคเปเกนเอาชนะไปได้จริงๆครับ1-0แล้วก็เรนเจอร์ไม่แพ้ในบ้านนะครับเกือบจะชนะ PSV ซะด้วยซ้ำนะครับโดนตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมอีกแล้วนะครับส่วน Royal Antwerp นะครับชนะ AEK Athens ไปนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมกดเอเทนไปนะครับในส่วนของสเต็ป นะครับก็ถือว่าเสียหายกันนิดนึงนะครับก็ เจ้าไปแล้วก็โดนสเต็ปนะฮะ นะครับโดนไป1ตัวนี่นะครับเป็นรองอยู่แค่ปอนะแล้วก็โดนกดไป1เม็ดนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวขอมาแก้ตัวกันใหม่เลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นไปเลยกันครับไม่พูดร่ำทำเพลงเยอะอาจจะไปเร็วนิดหน่อยนะครับวันนี้นะเนื่องจากมาสายแล้วนะครับคู่แรกนะฮะแต่เวลา 2:00 นตามเวลาประเทศไทยนะครับโมนี่นะครับทีมดังเลยนะเจอกับกาตาสลายอาจจะดังกว่านะครับก็ค่อนข้างที่จะราคาที่ออกมาค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรนะครับกาตาสลายบุกมาต่อนะฮะหลังจากราคาแรกเนี่ยเปิดมาที่เสมอแล้วก็ไหลไปเสมอครบครึ่งนะครับเป็นบอล3หน้าชัดเจนครับโมได้เล่นในบ้านค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรครับส่วนการาตาสลายเนี่ยก็ต้องบอกว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะเสริมทัพเยอะพอสมควรเลยนะครับไปดูการเสริมทัพของการาตาสลายกันหน่อยนะครับโอ้โหนี่นะฮะคุณดูนี่นะฮะเสริมทัพเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะครับฮาคิมซีเยกจากเชลซีนะครับจากโอ้โหชักตาโดเน็ตมาหมดเลยว่ะนะฮะวิลฟิซาฮาฮะจากคริสตัลพาเลซนะครับเซบิสบัคโคฟลูนะฮะจากอานาเซอร์นะครับแล้วก็เบนฟอร์ดนะครับอิบราฮิมฮาริเดวิสโซกูลนะครับอาเบลัฟซิกก็มีครับอังเคริโยนะครับโอ้โหนะครับหลายตัวเลยทีเดียวนะครับจากปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยนะครับอิคาดี้นี่นะฮะ โอ้โหนะครับเสริมทัพค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับคาเรมเดมบายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับค่อนข้างที่จะเติมแก่งกันมาพอสมควรนะครับแต่ว่าตัวที่ออกไปก็หลายตัวเหมือนกันนะครับไปทั้งทางด้านของ อย่างบาเซิลครับยูเซฟเดเมียนะฮะแล้วก็ซานิโอโรนะครับไปแอสตันวิลล่า นะครับเป็นการยืมตัวไปนะครับก็ยืมตัวซีเยกมานะครับจากเชลซีดังนั้นปีนี้กองหน้าก็ยังคงน่ากลัวอยู่ครับสำหรับกาลาตาสลายนะฮะก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าสถิติจะออกมาเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับโมอยู่อันดับที่ 4 ของลีกครับณเวลานี้เตะไปแล้วทั้งหมด 19 เกมครับชนะไป 10 เสมอ 4 แพ้ 5 นะครับเกมในบ้านค่อนข้างที่จะเหนียวพอสมควรนะฮะชนะไปถึง 6 เกมนะครับเสมอ 2 แพ้ไป 1 ส่วนกาลาตาสลายเนี่ยเตะในลีกทั้งหมดอยู่ 2 เกมครับชนะ 1 เสมอ 1 กันมาก็ถือว่าทั้งคู่ผมมองภาพรวมแล้วฟอร์มก็ยังคงสดใสโลดแล่นอยู่ในลีกนะครับทั้งคู่นะครับไม่เคยเจอกันเลยนะครับส่วนโมฮะในศึกถ้วยนี้ผ่านทางด้านของ เกมแรกเนี่ยจะเจอกับทางด้านของเฮลซิงกิครับ ชนะมาด้วยสกอร์รวม2-1 ส่วนทางด้านของอีก1เกมนะฮะเจอกับ KI นะครับเครวิกทีมจากไอซ์แลนด์นะครับเอาชนะนะครับเสมอนะต่อแล้วก็น่าจะต่อเวลามานะครับในช่วง ท้ายเกมก็เอาชนะมาได้1-0ด้วยนะครับก็ถือว่า นะฮะรอดมาหวุดหวิดเหมือนกันสำหรับโมนะครับแล้วก็4เกมหลังเนี่ยยังคงไม่ทำเงินเลยนะฮะทั้งในลีกแล้วก็บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับค่อนข้างที่จะเสียหายพอสมควรเลยส่วนทางด้านของการาตาสลายนะครับผ่านทางด้านของสกิลูสนะครับ วินิอุสเนี่ยทีมจากลิทัวเนียมานะครับด้วยสกอร์รวม 3-2 ครับแล้วก็เกมล่าสุดครับ NK โอลิมปิจานะครับก็กดมาถึง4-0ก็ถือว่ายังคงโชว์ผลงานได้ดีฮะแต่ว่าในแง่ของการทำเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่พอสมควรเหมือนกันนะครับดังนั้นทั้งคู่เนี่ยสูสีกันเลย นะฮะก็ต้องลุ้นกันดูเหมือนกันครับ โมเล่นราคานี้ก็ดีนะฮะส่วนราคากาลาตาสลายก็ชัดเจนดีเหมือนกันครับทั้งคู่ เวลฟิซาฮายังคงไม่พร้อมลงสำหรับเกมนี้นะครับรวมถึงลูคัสตอเรล่าด้วยมีการบาดเจ็บนะครับดูหลายๆตัวนะครับก็โอ้โหตัวดังหมดเลยนะฮะลูคัสฟอเรล่าวิกสเตอร์เนสันนะครับอังเคลิโยนี่ นะครับคริสเมอร์เทนด้วยนะครับอิคาดี้จากปารีสแซงต์แชงแมงนะครับหลายๆตัวผมคิดว่าค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของกาลาตาสลายนะครับ ก็ยังคงมีผลงานที่ดีนะครับในรายการนี้ไปดูสถิติในรายการนี้กันหน่อยนะครับก็ถือว่าชัดเจนดีเหมือนกันครับเตะไปเนี่ยนะครับชนะ7เสมอ9แพ้ไปถึง22นะแต่แพ้เยอะนะครับเนื่องจากถ้าไปเจอทีมใหญ่ๆจริงๆก็คงไม่ไหวจริงๆเหมือนกันครับเจอปารีสนะครับไปเล่นในรอบนะฮะแบ่งกลุ่มก็เละเทะเหมือนกันนะครับเจอ PSV เจอปารีสนะครับขับบูธนะครับเอาไม่รอดนะ ในปี 2019 2020 เลยนะครับปีนี้ก็ถือว่าได้กลับมาโลดแล่นใน รอบคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องเอาให้ดีเหมือนกันนะครับถ้าจะทะลุไปเหมือนปี 2019 นะครับ นะครับก็ต้องลุ้นกันดูว่าเกมนี้จะทำได้ดีหรือไม่นะสำหรับกาลาตาสลายนะครับส่วนทางด้านของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับโมเนี่ยนะในรายการนี้ ก็ถือว่าเป็นทีมเด่นทีมดังนะครับปีนี้นะได้พักไปตั้งแต่ปีที่แล้วได้พักนะครับ2020 2015 ถือว่าห่างเวลาเยอะพอสมควรนะครับที่จะกลับมาเล่นในรายการนี้นะครับชนะ5เสมอ5แพ้ไป3นะครับก็อย่างว่านะฮะภาษีเนี่ย ในรายการนี้เนี่ยอาจจะเป็นทางด้านของกาลาตาสลายที่มีประสบการณ์ได้มากกว่านะครับดังนั้นราคามันออกมา2แง่3ง่ามเหมือนกันครับในราคาณเวลานี้นะ ฮะมันก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะออกไปทางไหนครับราคาเนี่ยส่งให้ทางด้านของกาลาตาสลายนะครับถ้าเทียบเคียงนักเตะแล้วชื่อชั้นกว่าแล้วเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับผมมองไว้ว่าแบบนั้นแล้วก็โมพักหลังมาทำได้ไม่ค่อยดีค่อนข้างที่จะหืดจับเหมือนกันในรายการนี้ดังนั้นเนี่ยคู่นี้ผมมองว่านะฮะกาลาตาสลายก็ยังคงมีนักเตะน้ำดีมากกว่านะครับแล้วก็ถือบอลรายการใหญ่ๆแบบนี้ผมคิดว่ากาลาตาซารายไม่น่าพลาดนะครับแล้วก็แต่ว่าจะชนะได้หรือไม่เนี่ยมันก็นั่นนะก็อย่างว่าก็ต้องอีกเรื่องนึงนะครับดังนั้นเกมในวันนี้โอกาสจบเสมอค่อนข้างมีสูงนะครับโมยังคงเคี่ยวในบ้านนะแต่ผมเชื่อว่ากาลาตาสลายเนี่ยไม่แพ้นะครับแทงทีมเล่นทีมบอลต่อดีกว่าน่าจะ ลุ้นยิงเพิ่มมากกว่านะครับมากกว่าที่จะแพ้นะดังนั้นไม่พลาดครับสำหรับกาลาตาสลายในนัดนี้ฟันธงฮะ คู่ถัดไปครับทีมดังจากโปรตุเกสครับอย่างบาก้านะฮะวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของพานาติไนกอสก็พานาติไนกอสก็เป็นทีมที่ทะลุมาเหมือนกันนะครับโอ้โหจากลาซิงเก่งก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีอ่ะเหนียวมาเลยทีเดียวครับสำหรับทีมนี้นะครับวันนี้บาก้าต่อครึ่งควบลูกนะครับก็ถือว่าเป็นลูกต่อที่ชัดเจนดีเหมือนกันนะก็ยังคงมีโอกาสแล้วก็นะครับภาษีนักเตะดีกว่าพานาธิไนกอสอย่างแน่นอนครับแต่ว่าลูกสูงต่ำเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดแปลกเหมือนกันเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3นะครับแต่ว่าไหลลงเหลือ2ลูกควบเองนะครับก็แปลกๆนะ2ลูกครึ่งยังไม่ไหลนะแต่ว่าไหลลงเกมนี้อาจจะกดดันนะครับอาจจะเฉือนกันแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นต้องดูอีกว่าใครจะนะครับเขารอบไปได้เหมือนกันนะครับบาก้าเปิดลีกมาแล้วนะครับอยู่อันดับที่10ครับในซีซั่นนี้นะครับเตะไปแล้ว2เกมชนะ1แพ้ไป1ส่วนพานาติไนกอสนะครับจะเริ่มลีกในสุดสัปดาห์นี้นะถ้าจะไม่ผิด นะครับ ทั้งคู่ไม่เคยเจอกันเลยครับบาก้านะฮะผ่านรายการนี้นะครับบัสโซโทโพล่ามานะครับไปกับกดไปถึง7-1ก็ถือว่าเละเทะฮะสำหรับทีม คือทีมไม่ดังนะบาก้ามันก็ต้องอย่างว่าก็มีประสบการณ์ที่ดีมากกว่าอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วก็ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสทั้งในเกม pre-season ที่ผ่านมาก็ถือว่าชัดเจนดีเหมือนกันนะครับแต่ในลีกเนี่ยนะครับเปิดเกมแรกมาแพ้นะครับฟามาริเคานะ1-2นะครับแล้วก็ไปหวด GD ซาเวสถึง 4-1 นะครับดังนั้นยิงได้เยอะจริงๆครับสำหรับสปอร์ติ้งบาก้านะครับ ส่วนทางด้านของพานาธิไนกอสเนี่ยผ่านโอลิมปิกมาร์เซยนะครับก็ต่อเล่นกันในถึงช่วงต่อเวลาก็แล้วก็ไปยิงจุดโทษนะฮะ ชนะจุดโทษเข้ามาได้นะครับก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะเกมแรกกดเดนิโปไปนะครับก็ถือว่าในรายการนี้ก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับก็ไม่สามารถ โอลิมปิกมาร์เซยไม่สามารถกินราคาได้เอาคิดแบบนั้นมากกว่านะครับและเกมนี้เนี่ยไปเกมเยือน ไปเล่นเกมเยือนกับบาก้าก็ต้องลุ้นดูบาก้าเป็นทีมที่ยิงประตูได้ดีซะด้วยนะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูว่ายิงประตูถึง25ประตูนะฮะ ราคาครึ่งครบลูกแบบนี้บาก้าชัดเจนดีนะครับกินเรียบเกือบทั้งหมดเลยนะส่วนพานาติเนกอสกิน3จาก5วันนี้ก็สูสีครับถือว่าไม่ต่างกันเยอะสักเท่าไหร่นะฮะตัวผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีปัญหาเลยครับทั้งคู่นะปอร์ติ้งบาก้าจะเจอกับโมเรเนเซ่นะครับในอีก3วันถัดไปส่วนพานาติเนกอสเนี่ยจะเจอกับโวรอส NFC นะครับจะเปิดลีกแล้วเกมแรกนะ ก็ต้องลุ้นกันดูว่าพานาติเนกอสเนี่ยเกมนี้จะเล่นได้ดีหรือไม่นะครับบาก้าก็ตัวดังๆก็อย่างทางด้านของซาลาซานะฮะยังคงอยู่นะฮะบูมาออต้านะครับก็ถือว่ามาเพียบพร้อมมากกว่าทางด้านของทีมเยือนอยู่แล้วพานาติเนกอสส่วนมากจะเป็นนักเตะในลีกด้วยนะครับ ดังนั้นเกมนี้เนี่ยในเชิงของสถิติเนี่ยอาจจะคู่ขี้สูสีกันพอสมควรเลย นะครับแต่ว่าราคามันเปิดมาถึงครึ่งครบลูกแบบนี้มัน นะครับมันจะอิงไปที่เจ้าบ้านเขาแค่เม็ดเดียว มันก็ขอแค่เม็ดเดียวแต่ว่าพานาธิไนกอสค่อนข้างที่จะเหนียวเหมือนกันฮะเจอกับมาร์กเซยมาได้ก็ไม่ธรรมดานะสำหรับทีมนี้ผมมองว่าแบบแล้วก็สูงต่ำเนี่ยเปิดมา2ลูกครึ่งครบ3แล้วไหลลงมา2ลูกเนี่ยนะครับอาจจะ ผมมองว่าอาจจะอึดอัดพอสมควรในเกมนี้ดังนั้นผมเชื่อว่านะครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับพานาธิไนกอสผ่านมาร์กเซยมาได้ก็ไม่ธรรมดานะครับส่วนบาก้าเนี่ยเกมแรกเนี่ยน่าจะหวดหนักเหมือนกันแต่ผมคิดว่าพานาธิไนกอสก็จะยันให้อยู่เพื่อไปเล่นในบ้านนะครับตามแผนเดิมที่ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับยิงมาร์กเซยได้คงไม่ธรรมดาครับแต่บาก้าถ้าถามว่าบาก้าดีไหมก็ยิงแบบอุตลุดเหมือนกันครับดังนั้นเกมในวันนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าพานาธิไนกอสถ้าแพ้เนี่ยแพ้ไม่เกิน1เม็ดแต่ผมคิดว่ามันเล่นมาขนาดนี้แล้วนะครับมันมาเล่นเพื่อเสมอรถบัสอย่างแน่นอนนะดังนั้นคู่นี้ผมชอบไปที่บอลรองแล้วกันนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันแต่ว่าสถิติการทำเงินพานาธิไนกอสยังคงใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับดังนั้นฝากใจไว้ที่พานาธิไนกอสนะครับ คู่สุดท้ายครับมัคคาบี้ไฮฟานะครับที่หลุดเข้ามาเหมือนกันครับเช่นเดียวกับยังบอยเบิร์นนะครับวันนี้คู่นี้ก็ถือว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ครับลีกอิสราเอลนะครับกับสวิตเซอร์แลนด์ นะครับยังบอย ก็สวิตเซอร์แลนด์หรือออสเตรียวะนะ นะครับสวิตนะครับลีกสวิตนะครับผมก็สับสนอยู่แถวนี้นะครับช่วงหลังมานี่นะฮะก็ คู่นี้ไปดูกันครับเป็นบอล3หน้าครับเจ้าบ้านได้เปรียบในการเล่นในบ้านแค่นั้นเองครับราคาเลยออกมาเสมอครบครึ่งนะครับสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งครบ3ทั้งคู่นะครับ ตอนนี้มัคคาบี้ไฮฟาอยู่อันดับที่1ของลีกนะฮะน่าจะจบอันดับที่1นะชนะไปในบ้านไม่แพ้เลยนะครับ0นะในลีกนะครับส่วนยังบอยครับเปิดลีกมาชนะ2เสมอ2ก็ถือว่าชัดเจนดีเหมือนกันนะครับ มัคคาบี้ไฮฟาเนี่ยในรายการนี้เตะมาแล้วทั้งหมด3เกมนะครับผ่านฮัมรุนมาได้ในรอบแรกนะครับแล้วก็รอบ2เนี่ยผ่านเชอรีฟมานะฮะไม่เขี่ยเชอรีฟลงไปเล่น ยูโรปาลีกเลยนะครับแล้วก็ นัดล่าสุดนะครับผ่านทางด้านของสโลวานบัปติสลาวามานะครับก็ถือว่าโอ้โหนะครับชนะมารวดเลยเหมือนกันถือว่าอยู่ในฟอร์มที่สดใสทีมนี้เป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับทีมหนึ่งเลยนะสำหรับมัคคาบี้ไฮฟาครับเป็นทีมที่หลุดมาเล่นอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะครับไม่แปลกใจสักเท่าไหร่เช่นเดียวกับยังบอยเบิร์นครับทีมนี้ก็ยังคงได้เข้ามาเล่นในรอบลึกๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับฟอร์มโดยรวม10นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปถึง7เสมอ3นะครับคู่นี้ผมมองว่าสูสีกันจริงๆนะครับมัคคาบี้ไฮฟาก็ดีที่มีได้เล่นในบ้านนะครับสำหรับเกมแรกนะ ส่วนยังบอยเนี่ยนะครับเกมนี้เป็นเกมแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าจะเป็นยังไงคือมาเป็นทีมยืนอยู่แล้วนะครับในช่วงเวลาหลังนี้นะครับเล่นราคาครึ่งเสมอครึ่งแบบนี้ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่ามัคคาบี้ไฮฟาอาจจะดีเหลื่อมๆเหลี่ยมกว่านิดนึง นะครับนักเตะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บอย่างแน่นอนครับสำหรับทั้งคู่นะฮะแล้วก็มัคคาบี้ไฮฟาจะพักยาวๆเลยนะครับเช่นเดียวกับยังบอยเบิร์นด้วยนะครับก็ เน้นบอลถ้วยกันพอสมควรดังนั้นคู่นี้เนี่ยนะครับถ้าเทียบฟอร์มต่อฟอร์มเนี่ยก็ดีนะครับดีทั้งคู่นะแต่ว่าถ้าอันดับลีกผมมองว่าสวิตก็ยังคงอยู่เหนือกว่าทางด้านของ อิสราเอลอยู่เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ยังบอยเนี่ยเป็นทีมที่ต้องทะลุเข้าไปเล่นในรอบลึกๆอยู่แล้วดังนั้นผมมองว่ายังไงยังบอยก็ยังคงไม่น่าแพ้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเกมแรกมาเพื่อเล่นต่อกรเพื่อเสมอนะครับหรือว่าเผลอๆนะฮะมันโชว์ฟอร์มได้ดียิงอุตลุดอยู่แล้วคุณดูเนี่ยฮะ5-1 5-2ครับยิงไม่เคยต่ำกว่า2เม็ดเลยในแต่ละนัดนะฮะมีแค่ 2-1 นะครับเกมกระชับมิตรก็ยิงแบบอุตลุดเลยนะครับก็ถือว่าชัดเจนดีในลูกยิงประตูนะฮะส่วนทางด้านของมัคคาบี้ไฮฟาไปเตะบอลถ้วยอยู่1เกมแค่นั้นเองนะครับแต่ก็ชนะมาเหมือนกันนะกีราคาพอๆกันครับดังนั้นเกมนี้น่าจะออกสูสีแล้วผมคิดว่านะครับด้วยราคาที่ออกมาเนี่ยนะครับมาบางนะไม่ไหลไปไหนเลยนะครับอยู่ที่เสมอครบครึ่งดังนั้นเกมนี้โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงจริงๆครับจากแค่ 3.2 นะดังนั้นคู่นี้ผมมองว่ายังบอยน่าจะต่อกรได้ดีพอสมควรนะครับคู่สุดท้ายสรุปไปที่บอลเยือนอย่างยังบอยครับภาษีดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับฟันธงครับ ดังนั้น 3 ตัวชัวร์แน่วันนี้นะครับฝากไว้ที่การาตาสลายนะครับพานาในไกกอสแล้วก็ยังบอยนะครับเป็นทีมเยือนทั้งหมดเลยนะที่ผมชื่นชอบในวันนี้นะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หวังว่าวันนี้ทุกท่านทุกคนจะร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe กันด้วยนะครับหวังว่าเราจะร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับผม